ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวเลย
จริงเหรอ
ใช่ โอ้ นั่งช่วยเธอทำงานเนี่ย
ฉันหายเมื่อยแล้ว เดี๋ยวทำอีกสักสามชั่วโมงค่อยเลิกเนาะ
ฮะสามชั่วโมงก็โอนะ
โอเคไหวเหรอ โอ้โห
ตายพอดีค่ะ
ตกใจหมด
หิว
ขอเทสเจ๊หน่อยได้ไหมครับ
ว่ามา
ว่าเจ๊เนี่ยคือตัวจริงของร้านตามสั่งหรือเปล่า
อ่าถ้ากล้าท้ากล้าทำก็มาสิ ก็ลองกับเจ๊ดู
ถ้าเจ๊ตอบได้อะแปลว่าเจ๊อะของจริง ก็คือผมจะใบ้และให้เจ๊เดาเมนูอาหารมา
อ่าว่ามา คนพริก
ไม่ใช่ครับ
ไข่ม้วน หมุนหมุนหมุน
ก็ยังไม่ใช่ครับ
ข้าวห่อไข่
อืม อร่อยเนาะ
อืม อร่อยมาก อุ้ย
ชัดเจน
อะไรอ่ะ แกล้งเราอีกแล้ว ก็บอกว่าไม่หิวไง
อืมสภาพเนี้ยหิวชัวร์ไอชิมเนี่ยเอาป่ะ
บอกว่าไม่เอาไง ไม่
โอ้ยตายแล้วถ้วยเลนนิ่งตรงหน้าฉันพอดีเลย เอ้าอย่าปล่อยผ่านเลยกินสิ โอ้โห
โอ้
หิวกว่าฉันอีกมั้งเนี่ย เห็นมั้ง
แต่ พวกเราทำอย่างนี้กันไม่ไหวแล้วอะครับ
เอ้า มาแป๊บๆจะล้มเลิกแล้วเหรอ
ไม่ใช่ครับ ผมหมายถึงผมกับออริวเดินเสิร์ฟชนกันไปชนกันมาแล้วจะไม่ไหวแล้วอะครับ
ใช่ครับ วันนี้หันขวาก็ชน หันซ้ายก็ชน จนผัดกะเพราจะไปผสมกับราดหน้าอยู่แล้วครับ
อืม
เราต้องซ้อม
อ่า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 แต่ยังไงก็ช่างอ่ะอย่าให้ข้าวผัดกะเพราไปผสมกับราดหน้า อย่าให้ข้าวผัดพริกแกงไปผสมกับต้มข่าไก่ก็แล้วกันเคไหม
ได้เลยครับ
เอ็ม ซี เอ็น Global เอ็ม วี Group